ใหม่ Yamaha Grand Filano Hybrid Connected ฟีเจอร์อัปเกรดใหม่ ทันสมัย โมเดิร์นไปอีกขั้น ความพรีเมียมใหม่ Connect ให้ชีวิตมีคลาส Yamaha Grand Filano ใหม่
จะออกที่ศูนย์หรือบริการทำสัญญาถึงบ้านก็ได้ ไม่ต้องดาวน์โปรช่วยผ่อนไม่ค้ำรับประกันครบถ้วน 5 ปีหรือ 50,000 กิโลเมตร จัดกับทางร้านหรือไฟแนนซ์ก็ได้ ศูนย์บริการพร้อมช่างทุกสาขา สะดวกสบาย 16 สาขาทั่วเพชรบูรณ์ สอบถามเพิ่มเติม 056-701-777 นายกฤษ คงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวถึงการจัดงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 27 มกราคมถึง 4 กุมภาพันธ์ 2566 ณ บริเวณศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์มีวัตถุประสงค์ที่จะส่งเสริมเกษตรกรที่ปลูกมะขามหวานและเกษตรกรรายอื่นที่ปลูกพืชชนิดอื่นได้มีตลาดในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผลผลิตที่เกษตรกรได้ผลิตออกมารวมทั้งเป็นการสร้างกระแสให้ผู้คนออกมาใช้จ่ายเงินสร้างความคึกคักและกระตุ้นเศรษฐกิจหลังจากที่ซบเซามาหลายปีจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งในปีนี้ทางจังหวัดเพชรบูรณ์พยายามปรับรูปแบบแต่ก็ยังไม่สามารถจะปรับได้มากเนื่องจากมีเหตุผลความจำเป็นบางอย่างที่กระชั้นชิดแต่พยายามปรับรูปแบบให้คึกครื้นเช่นมหรสพซึ่งเราเคยเก็บเงินค่าชมแต่ปีนี้ไม่มีการเก็บโดยเปิดให้ชมฟรีกันรวมถึงการประกวดนางงามที่มีการงดมาหลายปีจนมีคนมาคอมเมนต์ต่อผู้ว่าทำไมไม่ประกวดซึ่งปีนี้ได้มีการจัดให้มีการประกวดใหม่และมีการจัดประกวด2วันเป็นชุดกีฬา1วันในวันที่2กุมภาพันธ์และชุดราตรีอีก1วันในวันที่3กุมภาพันธ์รวมทั้งบูธกิจกรรมต่างๆจากภาคเอกชนมีการดึงศิลปินนักร้องดังๆมาร่วมแสดงคอนเสิร์ตให้ชมฟรีเกือบทุกคืนอาทิเช่นบูธบริษัทโตโยต้าที่นำศิลปินนักร้องอย่างหญิงลีมาแสดงในวันที่30มกราคมและในวันที่3กุมภาพันธ์พบศิลปินนักร้องเอะจิรากรรวมถึงบูธเพชรบูรณ์ศูนย์ล้อที่นำพริตตี้สาวสวยและศิลปินมาร่วมสร้างสีสันภายในงานอีกด้วยส่วนราคาค่าเช่าร้านค้าในพื้นที่บริเวณงานทางจังหวัดมีนโยบายไม่ให้มีการขึ้นราคาซึ่งได้มีการเน้นย้ำผู้จัดว่าจะขาดทุนกำไรให้ยืนราคาเดิมไว้เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการและพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ให้ประหยัดที่สุดในภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้โดยปีนี้เป็นปีแรกหลังจากผ่านโควิดมาอยากให้บรรยากาศคึกคืนจึงขอเชิญชวนพวกเราชาวเพชรบูรณ์รวมทั้งนักท่องเที่ยวในช่วงวันที่ 27 มกราคมถึง 4 กุมภาพันธ์ 2566 แวะเที่ยวชมงานมะขามหวานหาซื้อผลิตภัณฑ์ผลิตผลทางการเกษตรตลาดนัดมะขามหวานการประกวดมะขามหวานชิงถ้วยพระราชทานการแสดงสินค้าโอท็อปผลิตภัณฑ์ชุมชนชมชิมช็อปอาหารพื้นเมืองและชมมหรสพฟรีที่เวทีลานวัฒนธรรม